คืออะไรครับ
อันนี้ทานรามเกียรติ์
รามเกียรติ์ได้ครับ
โอ้โห แต่ต้องอ่านเนื้อเรื่องก่อน
ได้ครับ
ชนอ่านเนื้อเรื่องไม่เป็น
ก็เล่าตามภาพที่เห็นนะครับ
ที่สอนพูดไปมันเป็นอะไร สวรรค์โลกมนุษย์แล้วตาดาน สมบัติล้ำค่าของ
สวรรค์ โลกมนุษย์แล้วก็บาดาล
สวรรค์โลกมนุษย์กับบาดาล แล้วสมบัติล้ำค่าของใคร
สมบัติล้ำค่าของ สมบัติไหนครับ
สมบัติ
อ๋อรามเกียรติ์เป็นสมบัติล้ำค่าของชนชาวไทย
ล้ำค่า แล้วรามเกียรติ์เป็นสมบัติล้ำค่า ที่มันเป็นไทย และสมผล ให้อยุธยาเก่า อยุธยาเก่าธงน้อย อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ทศกัณฐ์
อือฮึ
อันนี้ พระกระสงค์
พระราม
อันนี้หนุมาน
ครับลิงครับ
ทำไมมันไม่ขยับขึ้นนะ ขยับขึ้นขึ้นทำไมมันไม่ ทำไมมันขยับขึ้นขึ้นเข้าไปอ่ะ
ภาพมันดูมีการเคลื่อนไหวไงถึงมีแขนขยับ หลาย ภาพมันมีการเคลื่อนไหวเขามี10 มือ10 หัว10 หน้า เอ้ย10 หน้ามือ10 มือ10 หน้าไงเขาเป็นทศกัณฐ์
มันขาด มันขาดเนาะ
อืมมันเก่าแล้ว
คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ ดันตายักษ์ม้วนเอาแผ่นดินของสัตว์ไปสัตว์ก็วิ่งหนีอย่างพ้น
อืม
นี่เดี๋ยว จะอามาตาลปัญยักษ์อ่ะ มันหายไปไหนแล้ว นี่เหรอคะปตานมันยักษ์ นี่คือหมูเอาไว้
เขาแปลงร่างเป็นหมูไง
เดี๋ยวหมู
เขา
บาลานตายักษ์ก็ต่อสู้กันอย่างรุนแรง
ใช่ อือฮึ
แล้วเขี้ยวเหลี่ยมอันมัน
ก็ขวิดเจ้า
ก็ขวิด
อืม
ตาย
คนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
เอยันกยักษ์
อ่าใช่
แล้วเอยันกยักษ์
หิรันตยักษ์
หียันตายักษ์ก็อะไร
แพ้สิโดนขวิด
แผลมันก็กระเด็นออกมาเลยเหรอ แล้ว สร้างรถมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็มีน้ำด้วยเหรอ
อืม ใช่ครับ แล้วเขาก็สร้างเมือง ขึ้นมา
เมืองมนุษย์คือวัดเหรอ
ก็มีวัดด้วยแหละ
แล้วไหนเมืองมนุษย์นะ
ก็ที่ที่มีคนอยู่อาศัย
เอาโลกมนุษย์มาตนวางเป็น
แล้วบ้านเมืองก็อยู่อย่างมีความสุข
ตลอดกาล
จนเกิดเรื่องขึ้นมา
แล้ว โน
แล้วทุกคน
ก็สร้าง
ก็อยู่อย่างมีความสุข
ตลอดกาล
ก่อนที่จะเกิดเรื่องใช่ ยังไม่ตลอดกาลเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง ซึ่งจะอ่านต่อไปในคืนนี้
แล้ว
ว่าระหว่างมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็ชั้นบาดาลเกิดเรื่องอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะอ่านในภาคต่อไปนะครับ
แล้ว
โอเคนะ
อีกแล้ว หนึ่ง โอเคครับ ไปอ่านต่อ